สวัสดีกันด้วยนะครับนี่คือรายการ XCO TV วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำฟาร์มกันนะฮะ วิธีการทำฟาร์มนั้นก็นี่ เราต้องมีอันนี้ด้วย จอบ เอา stick มาแล้วก็เอาไม้หรือเหล็กหรือทองก็ได้สมมติใช้ทอง แล้วกัน นี่คือทองมันก็จะกลายเป็นจอบทองนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ออกก็จะกลายเป็นที่ขุด นี่ก็จะเป็นจอบแต่ผมจะไม่ใช้เพราะแม่งทองหายากมาก โอเค นี่ วิธีการทำ ฟาร์มนั้นก็ มันจะมี อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี้เลย นี่ที่จริงไม่ต้องการก็ได้แต่ถ้าเกิด เราจำเป็นแล้วก็ใช้วิธีปั๊มด้วย นี่คือ sugar cane สามารถ ปลูกได้ในเฉพาะอุดว่าเลย วิธีการปลูกอันนี้นะมันจะไม่สามารถปลูกบนดินได้นะ เอาเลยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้มัน จะไม่สามารถปลูกบนดินได้นะนี่คือดินนะเอาเฮ้ยมันปลูกได้วะ อ๋อข้างๆมีน้ำ อ๋อสะพานข้างๆมีน้ำ เอาง่ายเลยมันจะไม่สามารถปลูกบนดินนี้ได้ มันจะสามารถปลูกได้เฉพาะในกลางน้ำ นี่เห็นไหมมันก็จะอยู่ในน้ำมันก็จะสวย วิธีการทำนานั้นก็นี่ง่ายมาก เราจะสอน เราจะเอาสิ่งแรกเลย เราจะหาที่พื้นที่ในการปลูกแตงโมฟักทอง เราใช้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปหา มีเพิ่มเติม อุปกรณ์มีเท่านี้ วิธีการปลูกข้าวนั้นสังเกตครับว่าเราจะมีจอบอยู่ ให้เราคลิกข้างซ้ายที่ดิน นี่มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ปุ๊บให้เราเอาอะไร สิ่งแรกคือถ้าเกิดมันไม่มีน้ำเนี่ย ดินอย่างเงี้ยเนี่ยจากเป็นอย่างเงี้ยนะรูปร่างเรียบๆอย่างนี้แบบ เมื่อมัน ไหนไหม โอเคครับพอไม่มีน้ำปุ๊บเนี่ยดินอ่ะมันจะ ไม่เปียกมันจะไม่ชื้นมันสามารถปลูกได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้คนดีนี้แล้วกัน ดินนี้ เราต้องหาที่ไม่มีน้ำเลยอ่ะ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าเราทำอย่างนี้ไว้ มันไม่มีน้ำนะมันจะรู้สึก มันไม่มีน้ำมันก็จะเกิดอาการแห้งไปเลยนะครับ เมื่อมันโดนน้ำแล้วปุ๊บนี่ มันจะไม่แห้งเห็นไหมมันจะไม่แห้งมันจะอยู่ได้นาน ให้เราคลิกพื้นที่ไป เห็นไหมดินมันจะชื้น มันจะชื้นเป็นดำๆ นี่คือเมล็ดข้าวให้เราปลูกไป วิธีการให้เมล็ดข้าวเพิ่มนั้นก็นี่ เราปลูกข้าวนะ คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันยังขุดปุ๊บมันก็จะเป็นเมล็ดอย่างนี้ มันตัวไม่เต็มที่นี่จะมีผงกระดูก นี่ให้เรากดไปมันก็จะ ฮะ เวลากดตรงดินปุ๊บมันก็หญ้าก็จะขึ้น กดตรงดิน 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 กดตรงดินนะหญ้าดอกไม้แล้วก็จะขึ้น นะหญ้าก็จะขึ้น ปั๊มแล้วก็ปั๊ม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 ไป ก็ปั๊ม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 ไป แล้วก็เราก็จะได้เมล็ดเราก็จะได้ข้าวมาบวกซีดเพิ่มมาซีดนะเพิ่มมา นี่ แล้วก็ปั๊ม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 ไป ได้ซีดมา เห็นไหม เราเก็บไว้ นี่คือแครอทนะครับนี่แครอทมันฝรั่งมันฝรั่งแครอทมันฝรั่งแครอทมันฝรั่งแครอท แครอทนะครับวิธีการปลูกก็ง่ายเราจะปลูกมันฝรั่งก่อนดีกว่า มันปลูกแครอทก็ได้ ปลูกแครอทปลูกแครอทวางไป นี่สังเกตนะฮะ มันจะเหมือนเมล็ดข้าวมันจะเหมือนข้าวมากๆถ้าเกิดเอาปุ๊บนะ มันจะเป็น แบบข้างล่างจะเป็นสีส้มๆข้างบนจะเป็นแบบ หัวเหลืองๆอ่ะก็นี่ไป สังเกตว่ามันจะไม่มีเมล็ดนะครับมันจะเป็นแครอทมาเลยถามว่าปลูกยังไง นี่เราจะมีแครอทอยู่ใช่ไหมเอาแครอทไปวางแค่นี้ แล้วก็ปลูกไป นี่คือเมล็ดนะครับ นี่ก็เป็นมันฝรั่งนะครับซึ่งเป็นมันฝรั่ง สามารถปลูกได้ นะมันจะไม่เป็นเมล็ดนะ ก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นลูกมันฝรั่ง นี่สังเกตนะครับนี่ให้เราไปวาง นี่แล้วก็ วางนะมันเป็นมันฝรั่งเลยทีเดียวเลย โอ้นะครับก็ตกได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเกมนะครับก็ตกมากๆเดี๋ยวนี้เจอมาครับก็ตกก็รู้สึกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แบบมันรู้สึกแบบ มันกวนตีนเราอะวะไอ้คนผลิตเกม แบบมันกระตุกอะ มันกระตุก เกือบไม่ใช่ฟิล3อีกอะ โอเค มันหนักกว่า Battlefield 3จริงๆนะ นี่ให้เราทำการปลูกไปแล้วก็นี่ วางไป เอายาขึ้นเลย นี่คือข้าว ให้ตัวไว้ก็ปลูกไป แค่เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ เจอมาครับก็ตกตลอดมันรู้สึกซีเรียสอะ สังเกตนะฮะเห็นไหมมันก็จะตกไปละ ไอเกมมาครับก็ตกเสียอารมณ์จริงเลย ก็นะ อะไรวะ ฮะ แม่งกระตุกอยู่ได้ มาใส่ไฟล์อะไรลงไปวะเนี่ย ไอ้เราให้มาครับกระตุกด้วย มันคือสิ่งที่น่าเบื่อมากนะครับผม บางคนก็จะรำคาญมากๆซึ่งแม่ค้ากระตุกเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่โชคร้ายว่ะ โชคร้ายมากนะครับผม อยากให้แม่ค้าแม่กระตุกเนี่ยเห็นไหม ขุดดินไปปุ๊บแม่งก็กระตุกปั๊บเลย ใช้ตัวแปลงหน่วยอะไรเยอะแยะวะ กราฟิกก็น้อยโอ้โห เฮ้ย เนี่ยมันจะหมดอารมณ์ตอนถ่ายอันนี้เลย เมื่อกี้เหมือน ไม่ต้องช่างมันครับก็ มันเป็นน้องผมชอบกวนตีนออกคลิปบ่อยๆแหละ อย่างนี้เดี๋ยวไปสตีนอะไร มาตะโกนอีเรื่องคลิปกูแม่งชกเป็นส้นตีนอะไรของมันไม่รู้พ่อมันเป็นนักขี้เปล่าวะแม่งเฮ้ยอยู่คลิปกูแหละ กวนตีนกูหลายคลิปแล้ว กวนตีนมากๆเลยน้องผม คุณเวฟมันก็ด่าคุณเวฟเพื่อนผมแม่ มันด่าได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเฮ้ยแม่ครับกระตุกได้ยังไงวะ
ทั้งเรื่องคอร์รัปชันและเรื่องล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าองค์กรที่ดูแลเหยื่อล่วงละเมิดทางเพศบอกว่ามีพระคาร์ดินัลเพียง2รูปที่มีประวัติขาวสะอาดจากเรื่องล่วงละเมิดทางเพศได้แก่พระคาร์ดินัลจากฟิลิปปินส์และออสเตรียค่ะ
มาหนึ่งอะ
สำหรับระยะเวลาในการเลือกพระสันตะปาปานะคะก็ไม่มีใครสามารถบอกได้นะคะแต่ว่าไม่น่าจะนานกว่า5วันทั้งนี้การเลือกโป๊ปครั้งที่แล้วเมื่อปี 2005 ใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะนี่ก็เป็น
หนักกระตุกเฉยเลยกระตุกหนักกว่าเดิมด้วย
ข่าวที่โลกจับตาดูกันอยู่ในตอนนี้แล้วก็ความสนใจมุ่งไปที่นครวาติกันนะคะ เดี๋ยวก็รอดูควันจากปล่อง
มาครับผมกลัวเล
นะคะว่าเป็นสีอะไรกันแน่ในคืนนี้
ย กระตุกทำไมวะ
2 นาฬิกานะคะส่วนเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องข้อร้องเรียนของหม่อมราชวงศ์หญิงสุขุมพันธ์บริพัตรนะคะทางกกตกทมก็สรุปคำร้องคัดค้ผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
กระตุกทำไมวะ
แล้วก็เตรียมจะส่งเรื่องให้กับกกตกลางพิจารณาอีกครั้ง 14 มีนาคมนี้นะคะ โดยเรื่องนี้เปิดเผยโดยพลตำรวจโททวีตู้จินดาประธานกกตกทมค่ะ
ไงครับค้าง
โดยบอกว่าที่ประชุมกกตกทม
นี่ขนาดเล่นจอเล็กอะ
มีมติให้เสนอความเห็นคำร้องคัดค้านผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมใน2เรื่อง
โอ้ย
ก็คือ 1. กรณีนายสิริโชค
งั้นก็ขอจบคลิป Minecraft เพียงเท่านี้นะครับ แล้วต่อกัน part หน้ากับการปลูกแตงโมกับ